อ้วนเอาสิวะ
มีหนู อันนี้ที่เก็บของ คนละเรื่องของมึงคนละเรื่อง
เสียง
ของมึงที่ ที่ก็คือที่ใส่ของอ่ะ
นี่ใครขออะไรมากดให้หน่อย
ที่เขาลุกขึ้น
กุจิ
ใช่ปะ
กุจิกุจิ
แท็กค่ะ
เกรดบีเกรดบี อุ้ย ฮาเหล
เฮ้ย
ไปก็
ฮาเหล
ออกแขน
หาเลยโอ้โหแขนไฟเลยอะ
ออกแขนเลย
ฮาเหล
ไฟขึ้นแขนเลย
เขาก็สวยของเขาอยู่เด้อ
หลี อุ้ย อาดา
ใช่ไหม
อาดาดา
อะไร
จะไปสักอ่ะหน่อย
ไปซักเอาเด้อ
ราคา ราคานี้ก็ต้องงั้นแหละ
เออ มันเกรดดีไงมันดีแต่ว่ามันต้อง
จริงจะต้องคลีน
ซัก
มีคนว่ากันบ้าง
อะไรไม่รู้
สีเข้มมาก
อุ้ย
เฮ้ยอาจจะไม่ชอบมันใส่เลย
อุ้ย อุ้ยเยอะ ไม้ ปักกลาง ไม้ปักกลาง สวูด ไม้ปักกลาง
ใส่ครับเออใช่ใส่ครับ
มัน เป็นอย่างไร ป้ายนี้ก็คือโอ้ ขายมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
จะได้ไม่ต้องใส่อย่างมาแกง
ไม่
ไม่บอก
ฉันไม่รู้เธอทำมา
2 ปีแล้ว
พวกงานสเวตเตอร์มันต้องเอาไปซักไปรีดไปเก็บถุง
ใครไม่ขยันไม่ต้องขายเด้อ พวกงานพวกเนี้ยพี่บอกเลย กฎของการอยากขายงานกระสอบต้องมีความขยันหมั่นเพียร ในการซัก
ทำซิปให้หน่อยจ้ะ
ค่ะ ไม่หล่อจังอะ
แกตัวนี้ไม่ได้เลอะนะแก เขาเป็นงานผ้ากาดอ่ะ แล้วคือเขาโซคิวมากแก
เอาสิ
เฮ้ยสวย อันนี้
โอ้ทำสิ
ทำซิปให้เบสทำซิป
ไป
เขาทดสอบ
ที่ อุ้ย
เขาอยากชูไง
อุ้ย
เขา
โอ
ชื่อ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 
้
ทดสอบมาก
ชื่อชื่อชื่อ
โอ้ ป้ายห้อยสติกเกอร์ยังอยู่
เฮ้ยโทรศัพท์มาอีกแล้วน่ะ
ไม่มีใครโทรศัพท์พี่โทรรับให้หน่อยดิ
โทรศัพท์มาอีกแล้ว
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ ในข้างในลาล่า
โทรศัพท์โทรศัพท์
อะไร
เฮ้ยอันนี้โล
สติกเกอร์อยู่จ้าแม่ สติกเกอร์
ให้พี่เจรับให้หน่อย
เบน
อะไรอ่ะ
เบนบอก อยากซื้ออีกแล้ว
เบนใส่ไหมแขวน
ฉันอยากได้อะ
โอ้ my god OMG
ฉันก็อยากได้ทุกอย่างเลยนะ
คุณพระคุณเจ้า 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 โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์ส
ฉันชิอบมันมากเลยเล็กเนี่ย
ทธิ์ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนละแขนลายไฟอะแขนลายไฟมายัง
หาไม่ได้เลย เหลืออัน ได้อยากเหมียเอามาเลย
โอ
ฮาเล้
ย พี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> มาได้ไงก่อนนะคะ ยังไม่เคยเจอเลยจ้ะ ปีที่แล้วก็ไม่เจอไหม ปีที่แล้วเจอไหมฮะเล่อะ
ไหนอันนี้
แขนลายไฟมาเลยจ้า โอ้ย
เอาสิเร็วๆเลย
แต่เนี่ย
ก็เนี่ย
อย่างนี้
โอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ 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 ต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าป้ายนี้เป็นเกรด B เอ้าใครมารับรีวิวแล้ววะ
เอาไปเลย
ป้าแป้ง
อ้าว
เนี่ยแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผมรอเสียงนี้อยู่
อ่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ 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 สิ่งศักดิ์สิทธิ์
คนด้านข้างนี่ นั่งไม่อยู่กับที่แล้วนะ
ว้าย
ผมรอป้าอยู่
สวูดเดียว โอ้ยยิ่งกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วป้าแป
โอ้ย้
งนี่อู้ แต่ว่ามันเลอะหน่อยดิ
เพิ่งจะเจอไปเมื่อเช้าเลย
ไม่
ป้าขากลับวนกลับมานี่เลย
นี่
ป้าเขา
แต่ว่ามันเลอะหน่อยตัวนี้ไปแช่นะ แช่นานๆหน่อย โอ้โห แต่ดูดิบิ๊กโลโก้
ป้าเขาซื้ออยู่แล้วป้ายเนี้ยเมื่อกี้เขาก็เอา
เอาเหรอ ป้าแป้งบอกซื้อประจำ
เอาตัวนี้สุดท้ายแล้วกันเพราะว่ามันโลโก้เรา
โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นไงล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาถือก็เดี๋ยวก็จะถอดแมสคุยลูกค้า ได้กี่ตัววะ ลืมละ
แปด แปด ป้าเลย ป้าอยู่
อุ้ยปากหมา
โอ้โห
ปากหมา
ป้าอยู่แบบ
เอาไม่ใช่ ป้าย
ฉันบอกโดน
โอ้โห
ฉันบอกโดนแน่
นี่
เดี๋ยวตาม
เอาง่ายๆป้าแป้งลูกเนี้ยขายต่อให้เป็นไม่เป็นไรแล้วกัน 2,500 2,500 อุ้ย
แป้งเขากลับบ้านหรือเปล่า ได้นะป้า
ตาบอกให้ป้านี่แหละ เบนดูดิตรงนั้นมีอะไรเหมียวใส่อะไร
2500
อันนี้วง
วงอะไรไหนดูดิ
ไอ้อันนั้นอ่ะอันที่ใส่มาฝั่งนั้น
โอ้ ย วงคำเหลา มีคนรับหรือยังรับไปแล้วเมื่อกี้เห็นไหมมาช้าเช็คชื่อช้านะเรา เช็คชื่อช้าก็อย่างนี้แล้วนะจ๊ะ
นี่เขาเห็นนี่ เฮ้ย
เขาเห็นอะไร
เขาเห็นโปเนี่ย
อ่ะนี่มาอันนี้มา อุ๊ย หนูตกใจหมดเลย
ไม่อ่าน อ๋อป้าแป้งบอกเพิ่งถึงบ้าน
ป้าแป้งถึงบ้านแล้วโอ้โหไวจัง
ป้าแป้งบอกรู้งี้อยู่รอรีวิวอีกสักลูกหนึ่งก็ดีนะป้าแป้งเนาะ
ไม่เป็นไรป้าเดี๋ยววันศุกร์ผมก็ไปส่งให้ทันได้อยู่
ไม่เมื่อเช้ารถเต็มแล้วป้าเอา 10ลูก
เอารถเต็มเหรอ
ไม่ขนส่งอยู่ใกล้ๆป้าไปส่งประจำอยู่ว่าไปได้อยู่ป้าวันศุกร์
บอกแล้วว่าป้าแป้งต้องเปลี่ยนไปรถ6ล้อแล้วเวลามาโกดังนะคะ
นี่ป้าแป้งจะออกรถใหม่แล้ว
เอาเหรอแป้งเอารถใหม่เหรอ congratulation นะป้าแป้งขายต่อป้าฟอร์ด ป้าแป้งหนูขายต่อฟอร์ดเอาไหมเอาไหมใครสนใจนะพี่นะ รถกระบะฟอร์ดนะคะประมาณ11 ปีแล้ว
ใส่ไหม
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกันนะพี่นะอ่ะมาอะไร มาจ้า เอาใจสายสเวตเตอร์ฮูดนะคะวันนี้เปิด oversize ป้ายมงกุฎฟ้าอุ้ยตัวแรกพี่จ๋าฮาเล่นี่ big big แล้วดูด้านหน้าจ้ะพี่ดูป้ายข่งป้ายคอเขาเด้อนี่โอ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ฮาเล่หล่อๆแขนลายไฟแบบนี้เลยครับผมนี่ แชมป์ big logo ค่ะพี่จ๋าหัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะทุกคนไนท์สวุตเดี่ยวออกมากออกน้อยหรือยังไงแล้วแต่ลูกนะจ๊ะดาร์ทค่ะตัวนี้ไป clean เพิ่มนะจ๊ะพี่อุ้ยพี่จ๋า เดอะนอตดูดี รุ่นนี้เขาเป็นงานเกรด B นะคุณพี่คะ ต้องขยันหมั่นเพียรหน่อยนะ
โอ้โห
โอ้โห
ไปจ้านี่ ปักม้าหล่อๆเลยคุณพี่ขาในกระสอบมีทั้งแบบซิปแล้วก็แบบสวมรวมกันในหนึ่งกระสอบเลยนะคะใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยทุกคนใครขายรุ่นนี้พี่คะต้องขอคนที่ขยันนิดนึงนะเขาต้องซักต้องรีดต้องคีนนะคะที่สำคัญอย่าลืมเอาไปเก็บขุยด้วยนะทุกคนจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้านะ เขาเป็นงานเกรดดีเราต้องขยันซักขยันรีดนิดนึงค่ะ นี่ ยกกระสอบไปแล้วเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อยตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลยนะคะแล้วรุ่นนี้จัดโปรโมชั่น 2,500 บาทคุ้มมากๆเลยนะคะ อุ้ยดูสิ ไหม มีทั้งสีพื้นทั้งสกรีนรวมกันในหนึ่งกระสอบเลย
งานซิปหน้าครับ
เห็นไหม
ไม่ฉีดฟ้าไปมา
นี่เห็นไหม สกรีนแบบนี้ซิปหน้าหล่อๆตัวไหนสวยๆก็ขายแพงหน่อยคุณพี่ตัวไหนเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้นะคะ ขายลดแลกแจกแถมไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะบางคนเขาได้กำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วนะคะมีทั้งสกรีนแล้วก็สีพื้นเลยค่ะ มาคุณพี่
กุชจี้
ตัวนี้น่ารักอะทุกคนตัวนี้ไม่ได้เลอะนะเขาเป็นแบบว่าเหมือนผ้ากัดผ้ามัดย้อมอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่เห็นไหมงานเดิมๆเลยค่ะรุ่นนี้จะไม่ได้ใหม่มากนะพี่เขาเป็นงานเกรด B นะใครอยากได้งานใหม่สะอาดกว่านี้ต้องไปเล่นเกรด A รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนทุนน้อยนะคะต้องการปล่อยของไวๆขายไม่ได้แพงมากก็คือรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะอันนี้กุจจีนะพี่ ไม่ได้เปลี่ยนเส้นทางอะไรเลยสาว
เออ เราไม่ได้ทำอะไรเลย
จริง
ก็หาว่าเราทำ
เรางงอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
น้องน้องรู้สึกว่า
เอาเก้าอี้เก็บ ไหม มีทั้งสีพื้นนะมีทั้งสกรีนนี่ ขายถูกๆเน้นขายไวๆนะพี่ตอบโจทย์เลยนะคะ Forever ก็มาทุกคนถ้าไม่ได้หนามากนะพี่อู้ตัวนี้หล่ออยู่เด้อ นี่ สีแดง ตัวไหนไม่สวยตัวไหนเปื้อนตัวไหนเลอะพี่คัดทิ้งไปเลยนะ ใครมีที่เก็บขุยอ่ะพี่ซื้อมาเก็บขุยผ้ากันด้วยนะคะ เพราะว่าขายสเวตเตอร์พี่ไม่ว่าจะเกรด A เกรด B นะ กางเกงหรือเสื้อถ้าเป็นพวกผ้าสเวตเตอร์พี่ต้องแบบคำนึงเรื่องขุยผ้านิดนึง อันนี้พูดจากประสบการณ์นะพี่นะ
จริงๆแต่พ่อค้าแม่ค้าขายผ้ามือสองทุกคนจะต้องมีนะ
ใช่มันเป็น item แบบ
มีที่เก็บถุง
item ที่สำคัญขนาดคนขายเสื้อยืดอะยังเก็บขุยผ้ากันเลยพี่ พูดจริงกว่าจะเห็นเขามาไลฟ์ขายกันนะพี่โอ้โหกว่าจะได้ขายแต่ละตัวทั้งซักทั้งรีดทั้ง clean เก็บขุย เยอะอะทุกคน ยิ่งผ้าขาวนี่โอ้โหไม่ต้องพูดนะผ้าขาวนี่ แค่ข้ามวันนะพวกผ้าขาว
เนี่ยใครที่ไม่ชอบขายตัวเล็กนะต้องเอารุ่น oversize สั่งได้เลยนะพี่มีของนะพร้อมชงได้เลยอุ้ยแชมป์นะนี่
ฉงเช่ง
นี่แชมป์นะ
ฉงเช่งฉงเช่งแค่ว่าเอาไปซักอะพี่เอาไปซักอบแห้งอะน่าจะดีขึ้น ผ้าจะได้ใหม่หอมนุ่มนะ ผ้ามันจะนุ่มๆเพราะพวกเนี้ยผ้ามันแข็ง มันอัดกระสอบมาผ้ามันแข็งนะ
นี่ก็สวยมีสกรีน
ผ้ามันไม่ฟูแล้วไม่ได้หอม เราก็ขยันหมั่นเพียรเอาไปซักอบแห้ง
สีเขียวสวยเขียวแบบอ่อนเฮ้ยบอสตันนะนี่
รอๆเลยครับ
two-tone ด้วย บอสตัน two-tone ซิกนา ปักเออ เนี่ยงานฟอนต์ก็สวยงานพื้นก็
ได้
คนถามหา เฮ้ยนี่แชมป์แชมป์พี่
ปิดพัดลมให้พี่หน่อย
เอ้ย นี่แชมป์นะนี่ ไม่มีใครใส่ไม้แขวนมาให้เรา ก็ใส่ไม้แขวน
ได้ยัง เออได้เลยได้เลยแคปได้เลย แคปได้เลยรีวิวขายแล้วนะจ๊ะ